ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้เสนอคำว่า กรรมลิขิต กรรมลิขิตให้ชีวิตเป็นเช่นนี้ เกิดทั้งทีเอาดีไม่ได้มันอายหมา เสียชาติเกิดชีวิตนี้ที่เกิดมา กำหนดค่าตนเองยังไม่ได้ตายเปล่าเอ่ย ชีวิตนี้มีบุญยิ่งนักที่ได้เกิดกลายมาเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้นจงอย่าหยุดที่จะสร้างคุณค่าให้เกิดกับชีวิตนี้ เพราะว่าทุกๆชีวิตล้วนมีวิบากกรรมกำหนดมา ต้องมาพบปะเป็นมิตรหรือเป็นศัตรู ล้วนแล้วแต่มีวิบากกรรมกำหนดมาทั้งสิ้น เพราะมีกรรมสัมพันธ์ที่ผูกพันกันมาแต่อดีตชาติ จึงต้องมาพบปะเพื่อสืบสานสัมพันธ์หรือมาชดใช้หนี้กรรม ให้แก่กันที่ติดค้างล่วงเกินกันไว้เป็นธรรมดา เพราะว่าของฟรีไม่มีบนโลก เราเอาเขามาเท่าไหร่เราก็ต้องชดใช้คืนเข้าไปเท่านั้น อดีตที่เราเคยก่อกรรมไว้ มันก็จะมากำหนดชะตาชีวิตของเราในปัจจุบันนี้ และทุกๆบทบาทการกระทำของชีวิตเรา ที่เราได้ทำในปัจจุบันนี้ก็จะเป็นตัวกำหนดอนาคตให้กับชีวิตเรา เพราะฉะนั้นแล้วมีเพียงปัจจุบันนี้ที่เราจะกำหนดชะตาชีวิตของเราได้ อย่าบอกนะว่าปัจจุบันทำอะไรก็ได้ให้มีความสุขที่สุด โดยไม่คำนึงถึงความถูกต้องและดีงาม และอนาคตจะเป็นยังไงก็ช่างมัน ถ้าคิดอย่างนั้นก็เท่ากับเราดำเนินกำลังดำเนินชีวิตไปด้วยความประมาทอยู่ ถ้าเปรียบเปรยก็เท่ากับเรากำลังยืนอยู่บนปากเหว พร้อมที่จะล่วงลงไปสู่อบายได้ทุกเมื่อ ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วชีวิตมันจะมีคุณค่าอะไรกันล่ะ ในเมื่ออดีตกรรมที่เราได้กำหนด ชะตาชีวิตของเรามาเป็นเช่นนี้ทำไมเราจึงไม่ลุกขึ้นมาเพื่อจะกำหนดชะตาชีวิตในปัจจุบัน เพื่อเป็นการปูทางไปสู่ชีวิตในอนาคตข้างหน้าที่ดีล่ะ เพราะว่าวิบากกรรมดีย่อมจะมาผดุงชีวิตของเราให้เจริญรุ่งเรืองได้ และดำเนินไปได้ด้วยดีฉันใดก็ฉันนั้น เราเกิดมาตามแรงกรรมที่ทำไว้ ไม่มีใครฝืนชะตาลงมาเกิด กฎแห่งกรรมที่ทำไว้หากประเสริฐ ถือกำเนิดจากกฎกรรมที่ทำไป ไม่ว่าใครล้วนมีกรรมผูกพันอยู่ จะเป็นมิตรหรือศัตรูจงรู้ไว้ มีเหตุต้นเป็นผลกรรมนำทางไป ไม่มีใครจากหลีกพ้นตนเลือกเอง เช่นอดีตจะนำผลให้ตนได้ จะเป็นผลจนสุดท้ายจะได้เห็น เกิดเป็นคนล้วนกำหนดด้วยตนเอง อนาคตก็จะเป็นอย่างที่ทำ ปัจจุบันตั้งใจทำกรรมให้ผล อยู่ที่ตนทั้งดีชั่วตัวสร้างสรรค์ ยังไงซะไม่มีใครหนีพ้นกรรม จงระวังทุกการเดินทางอย่าวางใจ ไม่ว่าใครก็มีสิทธิ์ที่จะผิดพลาด ความประมาทพาให้หลุดจากจุดหมาย เดินทางผิดสุดท้ายคิดจนตัวตาย กรรมทั้งหลายต้องชดใช้ไม่สูญพันธุ์ หากเรายังมัวก่อกรรมทำเข็นอยู่ คงจะรู้ถึงผลลัพธ์มาตามหลัง ก่อกรรมใดชีวิตก็ไปตามกรรม ไม่มีวันจะรอดพ้นตนก่อเอง เป็นวิบากกรรมที่เราทำไว้ อดีตกรรมถึงปัจจุบันไม่ว่างเว้น เหตุปัจจุบันก่อกรรมดีไม่มีเวร จะเป็นบุญผดุงชีวิตนี้ดีนักแล ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกๆท่านเทอญเจริญพร